สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่องสไตล์เจ้นงค์ค่ะ เพื่อนๆ เจ้นงค์เอาน้องมารวยมาล้างนะคะ กำลังล้างอยู่นะคะเพื่อนๆ หลายมื้อแล้วนะคะ บ่ได้มาล้างเลยนะคะ ตั้งแต่เขาเฮ็ดถนนนะคะ จนน้องเลอะเบิดเลยนะคะ เลอะหมดเลย กำลังล้างอยู่นะคะเพื่อนๆ กำลังจะสวยแล้วค่ะ กำลังจะสวยแล้ว กำลังช่วยกันขัดอยู่นะคะ ช่วยกันขัดอยู่นะคะ น้องมารวยยังไม่เสร็จนะคะเพื่อนๆ กำลังเฮ็ดอยู่นะคะ ใกล้แล้วนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้ว น้องกำลังจะสวยแล้วนะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ นี่น้องกำลังจะเสร็จแล้วนะคะ กำลังจะสวยแล้ว กำลังสะอาดนะคะ หลังจากบ่ได้ล้างอยู่เป็นเดือนเลยนะคะ บ่ได้ออกมา ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ค่ะ คลิปนี้ EP นี้เจ้นงค์สิเก็บไว้ก่อนแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เจ้นงค์นำด้วยนะคะเพื่อนๆ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะเพื่อนๆเนาะ สวัสดีค่ะ